นะพี่น้อง ยายว่าพาเบิ่งหมากม่วงพี่น้องนี่พุ้นนะ ต้นน้อยๆเด้พี่น้อง แต่ว่าดกดกพี่น้องนี่พุ้นนะ อันนี้แม่นบักม่วงอันพันธุ์หน่วยใหญ่ๆยาวๆแหละพี่น้อง จักบักม่วงหยัง ยายว่าก็บ่ฮู้จักชื่อคือกันเนาะค่ะ ม่วงต้นนี้ อืม อันนี้กัน อันนี้ก็แม่นโอกล่องพี่น้อง โอกล่องเด้ค่ะ ปีนี้คือดกคักแต่ผู้โอกล่องก็ได้พี่น้องนี่ปีนี้พุ้นน่ะ หมากกำลังเริ่มแล้วพี่น้อง หมากใหญ่อยู่ นี่โอกล่องเด้อค่ะนี่ต้นนี้โอกล่องพุ้น ดกคือกันพี่น้อง ต้นโอกล่องนี่ บักม่วงโอกล่องต้นนี้พุ้น อันนี้แม่นบักม่วงเบานี่พี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อนคักพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งดู โอ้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  งานหนึ่งงานหนึ่งว่าแม่นหน่อยๆหน่วยเด้พี่น้อง จักหน่อยเปลี่ยนนี่สิได้แนว เอาไก่ ไก่กับพ่อไก่ เปลี่ยนจักหน่อยนี่สิได้แนวมาค้ำนี่พี่น้องนี่พุ่นน่ะ พุ่น สิได้เอาแนวมาค้ำพุ่นน่ะ ป๊าดบักม่วงพี่น้อง บักม่วง พุ่น แม่นเบิดเด้พี่น้องนี่ มีแต่หมากเด้พี่น้องนี่ บ่แม่น บ่แม่นดอกเด้ นี่ ทางนี้ก็เป็นบักนาวพี่น้อง ทางนี้บักนาวนี่ แต่ว่าบักนาวมันโลนหลายแล้วพี่น้องนี่ เก็บเอาแต่หน่วยโลนนั่นล่ะ เพราะว่าอันบักนาวยามแล้งพี่น้อง นาวยามแล้ง แต่ว่าทางนั้น โอ้ ดกต้นทางพุ่นพี่น้อง ต้น ต้นข้างบ้านทางพุ่น อันนี้ก็แม่นบักม่วง บักม่วงมันพี่น้องนี่ บ่ทันได้เป็น โอ้ สิเริ่มแล้วพี่น้อง สิเริ่มแล้วนี่ นี่ เป็นลาค่ะพี่น้อง เป็นลาปีนี้ อันนี้ก็บักม่วงมันคือกันพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นสามฤดูค่ะ สามฤดู ม่วงสามฤดู กำลังเริ่ม โอ้ สีดกอยู่ค่ะนี่ สีดกอยู่ อืม เป็น เป็นรุ่น เป็นรุ่นค่ะนี่ รุ่นใหญ่ก็มี นี่พันธุ์สามฤดูค่ะต้นนี้ อันนี้มันบักม่วงมัน งานี่มันบักม่วงนี่พี่น้อง งานี่ เอาเบิ่งดู เอา เทิงสามฤดูเทิงม่วงมันใส่กันพี่น้องนะ เออ เป็นชุด เป็นชุด กำลังเป็นหลายเติบอยู่พี่น้องนี่ ยายบาดวันสิบ่เป็นเนาะ เป็นอยู่ พุ่น ไปทางพี่กับบักนาวค่ะ ต้นบักนาว กำลังเป็นดอกก็มี เป็นหมากก็มี กิน กินตลอดปีค่ะพุ่น ป๊าดบักม่วง นี่บักม่วงมันกระดกค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ ม่วงมันต้นใหญ่ค่ะนะ ต้นบักใหญ่ พาชมบักม่วง บักม่วง บักมี่ บักม่วง บักฮุ่งพี่น้องในบ้านในสวน โอ้โอ้ยย่างตามป่าตามเมี่ยงไปยายบาดก็ได้ พุ่น ต้นบักนาวสองต้นพี่น้องนี่ กินเบิดปีพี่น้อง บ่ บ่แม่นบักม่วงอัน อัน บ่แม่นอันบักนาวสีเด้พี่น้อง บักนาวอันธรรมดาเฮาแหละ แต่มันหน่วยใหญ่ มันงาม มันได้หน่วยใหญ่ค่ะ อืม ไก่พ่อใหญ่บุญ เบิ่งดูค่ะ บักม่วงเบา พุ้น ดกคักดกแน่พี่น้อง โอ้ย นี่ พุ้น พุ้น ดกคักพี่น้อง บักม่วงเบาค่ะ